กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน พึ่งกับฟื้นท่านผู้ชม มาแล้วท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ฮานอยมัดรวม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวม ตายเล่าพึ่งกับฟื้นท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้หนูน้อยตายเล่า มาเป่าเอาแน่ท่านผู้ชมหลุดซี หลุดซีท่านผู้ชมลาวพัฒนามือว่านนี่ บ่มีฮอตไงท่านผู้ชมมาเป่าน้ำแน่ท่านผู้ชมมาเป่าเอาแน่เด้อซีบ่มีพ่อโตท่านผู้ชม เด็กหยังคือออกจังสันท่านผู้ชมลาวพัฒนาเจ็ดแปด เก้า ห้าเจ็ดแปดเก้าบ่ท่านผู้ชม มีเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขห้ามีเลขอยู่สี่ตัวท่านผู้ชม สี่บ่มาสี่บ่มีบ่มีฮอตไงท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชมฟื้นแล้วคลิปนี้มาตามต่อสู่ต่อฮานอยมัดรวมกันเลยนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องน้ำแหน่ด้วยค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม ฮานอยเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ปังเนาะค่ะเนาะฮานอยฮานอยปังท่านผู้ชม พิเศษปกติและ VIP เด้งทั้งสามหน่วยนะคะเด่น ศูนย์รองหนึ่ง เด่นศูนย์กับหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ มาตามนัดท่านผู้ชมหนึ่งมาอยู่ท่านผู้ชมหนึ่งมารอบกาชาดแต่ว่าบ่มีคู่จับจับคู่บ่ได้เด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้เขาพิเศษ พิเศษสี่แปดนะคะ เจาะบ่แตก สี่แปดตรงๆ ปกติหนึ่งสามศูนย์ สามตัวแตกนะคะหนึ่งสามศูนย์ ตัวแรกเลยท่านผู้ชม ศูนย์สามตัวกลับเจาะแตก VIP สองศูนย์แปดเจาะแตกท่านผู้ชม เจาะแตกดอกจันด้วย เมื่อวานนี้ เด้งทั้งสามรอบท่านผู้ชม สามตัวแตก เอาท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้ ไปต่อบ่ หรือว่าสิหยุดก่อนท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เขาทั้งสามหน่วย ถ้าเขาแบบนี้ มื้อนี้ ไปอยู่บ่ท่านผู้ชม สิหยุดเบิ่งก่อนหรือว่าจังใดหรือสิลุยบ่ท่านผู้ชม เอาสำหรับท่านใดถูกยินดีนำเด้อค่ะเด้อฮานอยเมื่อวานนี้ มื้อนี้ ไปต่อท่านผู้ชมไปต่อลุ้นต่อกันเลย พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สั่งของไว้เนาะค่ะเนาะสบู่ หนูน้อยรอ รอถุงตาข่ายอยู่ท่านผู้ชม สั่งถุงตาข่ายไปตั้งแต่โดนเป็นอาทิตย์ละท่านผู้ชม ยังบ่ถึง สบู่สั่งที่หลังถึงแล้ว บัดที่นี้ว่าสิจัดส่งมื้อนี้ รอถุงตาข่ายอยู่ตายแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ถ้า ได้สู่คนนะคะเด้อสำหรับท่านใดที่โอนเงินมาแล้วรอ ก่อนท่านผู้ชมรอถุงตาข่ายก่อนถ้าบ่รอบ่ได้เด้ท่านผู้ชมถุงตาข่ายหนูน้อยแถมฟรีนะคะ ถ้าเนาะค่ะเนาะ หากท่านใดบ่ถ้า บ่ได้ถุงตาข่ายเด้ท่านผู้ชมหนูน้อยอยากจะให้ได้ไปสู่คนไหมท่านผู้ชม จะซ่าแน่กระทาก่อนเนาะค่ะเนาะอีกจักสองสามมื้อท่านผู้ชมน่าจะถึงอยู่สำหรับถุงตาข่ายท่านผู้ชม น่าจะบ่เกินมื้อวันศุกร์ ถ้าถุงตาข่ายมาฮอดแล้วหนูน้อยฟ้าวจัดส่งเลยท่านผู้ชม มืดๆก็สิไปส่งให้ท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มาตามต่อลุยต่อกันเลยเนาะคะเนาะฮานอยมัดรวม เมื่อนี้เลขเด่น บ่ค่อยเด่นดิท่านผู้ชม ก็เลยอยากจะให้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งไปก่อนบ่ ดูไปก่อนดีไหมท่านผู้ชมเลขเด่นจับวินวันนี้นะคะเด่น หนึ่งสองสาม สี่เก้าศูนย์ หากท่านใดมากระจัดเลยเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ว่าหยังท่านผู้ชม หากท่านใด บ่มั่นใจมื้อนี้ เบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อมื้อนี้หนูน้อยว่าเลขเด่น มันบ่เด่นท่านผู้ชมเด่นประจำวันมาชนอยู่แต่ว่าหนูน้อยว่าค่อนข้างที่ฮานอยบ่เด่นปานใดแหมท่านผู้ชม เด่น หนึ่งกับสอง เมื่อวานนี่เข้าสามหน่วยเด้ท่านผู้ชม เมื่อวานเข้าไปสามหน่วยนะคะ เจาะวิ่งฟันรูดหนึ่งนะคะ สิบห้าคู่วิน หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ สองสาม สองสี่ สองเก้า สองศูนย์ สามสี่ สามเก้า สามศูนย์ สี่เก้า สี่ศูนย์และเก้าศูนย์นะคะ ตัวเลขบนนี้ไปจากเมื่อวาน ปันใดได้ท่านผู้ชม เด่นหนึ่งกับสองนะคะ วิ่งฟันรูดเจาะหนึ่ง หกคู่เด่นเน้นเจาะหนึ่งสอง หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเก้า แม่นบ่ท่านผู้ชมบ่แม่นหน่อยเจาะผิดบ่ เดี๋ยวท่านผู้ชมหน่อยเจาะผิด หนึ่งสอง หนึ่งเก้า หนึ่งสี่บ่เอาเด้อค่ะเด้อหนึ่งสี่บ่เอาท่านผู้ชม หนึ่งสี่ไม่เอานะคะ หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งเก้าหนึ่งสามก็บ่เอาเด้อท่านผู้ชมหนูหน่อยเจาะผิด เบอร์แล้วท่านผู้ชมหนึ่งสองหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ สองสี่สองเก้าพี่เด้อค่ะเด้อสองสี่สองเก้า สี่ศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สองสี่สองเก้าสี่ศูนย์ หนึ่งสามหนึ่งสี่ไม่ใช่นะคะสองคู่วัดใจ หนึ่งเก้า สองสี่นะคะ เบอร์แล้วท่านผู้ชมหน่อย เด่นประจำวัน ชนหนึ่ง และสี่ สองตัวท่านผู้ชม เด่นประจำวันชนหนึ่งและสี่ เมื่อวานนี้สามตัวแตกท่านผู้ชมมื้อนี้เป็นตาแตกบ่ เมื่อวานนี้สามตัวแตกเด้ เอาลองเบิ่งดูท่านผู้ชมสามตัวมื้อนี้เทื่อมันแตก พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เอาลองเบิ่งอีกดูท่านผู้ชมติดศูนย์เทื่อมันแตกอีก เพราะว่าเมื่อวานสามตัวแตกไหมท่านผู้ชมมื้อนี้เน้นสามรอบเด้อค่ะเด้อ พิเศษปกติและ VIP ได้แล้วคือหยุดหรือว่าพ่อแม่พี่น้องจะหยุดเบิ่งก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าฮานอย มัดรวม เข้ามาหลายมื้อติดแล้วท่านผู้ชม เอาสำหรับท้ายคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจสินค้าทางร้านแอดมินหนูน้อยสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ ยาแคปซูลสกัดจากเถาวัลย์เปรียง แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขานะคะ ซาเลนตินสกัดจากมะระขี้นกนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องอาการมึนชา ตามมือตามข้อเท้า ตาพร่ามัวนะคะ มองไม่ชัด ภาวะก่อนเป็นเบาหวาน หรือเป็นเบาหวานมานานหลายปีแล้วนะคะ ลดอาการลุกเยี่ยวบ่อยๆ หิวน้ำบ่อยๆ ลดน้ำตาล ลดความดัน ลดไขมันฟื้นฟูไตนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีอาการเหล่านี้ลองมาสั่งไปทานเบิ่งเด้อค่ะเด้อเถาวัลย์เปรียง แก้ปวดเมื่อยนะคะ ปวดเอว ปวดหลังปวดเอว กระปุกหนึ่งบรรจุ หกสิบ แคปซูลเหมือนกันนะคะ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท สองกระปุก เก้าร้อย บาท มีค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งกระปุก สี่ร้อยห้าสิบ บาท มีค่าส่ง ห้าสิบ บาทเด้อค่ะเด้อ แล้วก็สบู่กุลต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ สั่งซื้อได้เลยเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ยาสีฟันหลอดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สองหลอด สามร้อยแปดสิบ บาทส่งฟรีนะคะ สบู่แพ็คละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีนะคะสำหรับสบู่สำหรับสบู่ตอนนี้ยังอยู่สองแพ็คท่านผู้ชมหนูน้อยส่งตามออเดอร์เด้อค่ะเด้อท่านใดสั่งไว้จองไว้ได้รอบนี้ท่านผู้ชม ท่านใดที่บ่ทันสั่งจอง สั่งจองไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อได้รอบหน้าท่านผู้ชม รอบนี้เหลืออยู่สองแพ็คท่านผู้ชมหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจสำหรับสบู่นะคะเนาะแอดไลน์สั่งซื้อหรือโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ เหลือสองแพ็คสุดท้ายรอบนี้หนูน้อยบ่สต็อกของหลายเด้อค่ะเด้อเพราะว่าหนูน้อยบ่ได้ขายดีปานนั้นท่านผู้ชมบ่สต็อกของไว้ได้เฉพาะท่านใดที่สั่งเท่านั้นนะคะส่งตามออเดอร์ท่านผู้ชม กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ มีโมโนกับขาวชะงม โมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณขาวชะงมแก้ปวดเมื่อยนะคะ กาแฟบรรจุในกล่อง สิบห้า ซองนะคะ ราคากล่องละ สองร้อยหกสิบ บาท สองกล่อง ห้าร้อยยี่สิบ บาทส่งฟรีนะคะสำหรับยาเด้อท่านผู้ชม หนึ่งกระปุก สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ บรรจุ หกสิบ แคปซูล ท่านใดที่อยากจะลองทาน สั่งไปทานเบิ่งท่านผู้ชม หนึ่งกระปุก สี่ร้อยห้าสิบ บาท มีค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ สองกระปุก เก้าร้อย บาทบ่ทันถามเพิ่นอยู่ท่านผู้ชมว่าส่งฟรีได้บ่ เดี๋ยวจังใดแจ้งอีกเที่ยหนึ่งเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เมื่อนี้ฮานอยขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ